วันนี้ทะเลลดลงนะคะ ดูจากน้ำที่ลงจากโขดหินที่กั้นรอยกระแทกคลื่นสิคะ น้ำลงและช่างซ่าก็ลง เนี่ยค่ะ ช่างซ่าก็จะพาเอาเท้าแช่น้ำนะคะ ถ้าเป็นปกติก็ครึ่งตัวแล้วนะคะช่างซ่าไม่เล่นน้ำช่างซ่าจะ ผ่อนคลายด้วยการเดินกลางที่น้ำลงอะค่ะ เนี่ย ความสุข ของคนทะเลนะคะ ดูว่ามีอะไร ปกติ อันนี้อะไรเนี่ย หาของทะเล อันนี้หอยหรืออะไรคะเนี่ย เหมือนหอยนะเนี่ยนะหอย ปกติมันจะเดินไม่ได้นะคะ ตรงเนี้ย เนี่ย ดูซากปูซากหอยไปค่ะ เพราะว่าน้ำมันลง เนี่ย อันนี้หอย อันนี้ตายแล้วค่ะ นี่คือซากหอยนะคะ ช่างซ่าจะพาเดินทะเลค่ะ อันนี้ซากหอย หอยอะไรนะ หอย เนี่ย หอย ไอ้ นางรม เนี่ยค่ะ น้ำลงนะวันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ คนตกปลาก็มี เนี่ยค่ะ ไม่เดินค่ะ โอ้ไม่ลงเล่นนะคะ ปกติเดินไม่ได้นะ ต้อง เห็นไหมคะ อันนี้หอย หอย ปกติเดินไม่ได้นะ ตรงนี้มันลึก วันนี้น้ำลง พาคุณมาเที่ยวน้ำลง มองลึกๆนะคะ เดี๋ยวกล้องตก ดิ้นแรงไม่ได้ นี่ค่ะ เปียกหน่อยหนึ่ง เนี่ย กาบหอย ดู ซากหอย ซากปู ที่มันตายอะค่ะ เนี่ย ซากหอย คน อันนั้นเขาหา หอยจากดินทราย ลงลึกไปเรื่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆล้มเมื่อไหร่ก็โทรศัพท์จมน้ำแหละค่ะ เย็นดี เนี่ย ช่างซ่าลงมาแล้วนะครึ่งนี้นะเปียกแล้วนะชุดแสกเนี่ย เย็นดีค่ะ ลงน้ำดีกว่าลงน้ำดีกว่า อันนี้ซากหอยอะไรเนี่ย อันนี้ค่ะปูเนี่ย นี่ก็ปู อันนี้ อันนี้เป็นโอ้โทษทีนะคะเกือบตกใจหมดเลย อันนี้เป็นมีชีวิตอยู่นะคะเนี่ยอะไรนะเขาเรียกปะการังเหรอคะ อันนี้ปะการังนะคะเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นอะไรนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเหมือนมีชีวิตอยู่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเขาหดนะคะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะปะการังมีชีวิตนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะเมื่อกี้นี่เขายังดิ้นอยู่เลยแล้วทีนี้พอช่างซ่าไปจับเขาหดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะอันนี้ปะการังนะคะเนี่ยอย่าลืมว่าอะไรเนี่ย ปะการังมีชีวิตนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหม พอช่างซ่าเอาลงก็มีฟองอากาศออกมาเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เขามีชีวิตนะคะเห็นอย่างเงี้ยเอาลงไปลึกๆให้เขา ปะการังนั้นมีชีวิต ปลาฉลามมาไม่ได้นะเนี่ยดูช่างซ่าลุยน้ำแล้วนั่นทีแรกว่าจะไม่เปียก น้ำมันลงอะค่ะหา ดูอะไรที่อยู่ใต้น้ำเปียกลง ตรงนี้เริ่มลึกและขึ้นดีกว่า มันเปียกไปกว่านั้นไม่ได้ เนี่ยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่เปียกหอย นี่คือเปียกหอย ก็จะมีปลาเล็กๆวิ่งกุ้นยินกุ้นกินกุ้นกินอยู่ ส่วนมากจะเป็น หอยอะค่ะเปียกหอย เนี่ย เปียกหอย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือพวกอวนนะคะเนี่ยอวน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยใต้น้ำก็จะเป็นหอยไอ้นี่นะคะ หอยนางรมนะคะ หอยนางรมแล้วก็หอยแมงภู่เขาจะจับอยู่ตรงนี้นะคะ จะเอาให้ดู เนี่ยหอยแมงภู่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมหอยแมงภู่แล้วเนี่ย เอาปล่อยลง เนี่ยค่ะ หอยแมงภู่ มีปลาอะไรตัวเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคุ้นคนด้วย ปลาอะไรน่ะ แล้วก็จะมีหอยนางรมอะค่ะ หอยนางรมเยอะๆเนี่ยช่างชาจะจับปู นี่คือลูกหอยนางรมนะคะ เนี่ย หอยนางรมเนี่ยที่อยู่บนตามไอ้เนี่ยคือหอยนางรมหมดนะคะ เนี่ย หอยนางรมหมดที่อยู่ในโขดหินเนี่ย หอยนางรมนะคะ เนี่ยอย่าคิดว่าอะไรนะคะ ที่แบบว่าจะมีคนอันนี้เขาจะมาปอกมาใช้อะไรกระเทาะเอาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาน้ำขึ้น มันก็จะท่วมตรงนี้หมดเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือหอยนางรมนะคะ เห็นปูดนี่คือหอยนางรมหมดนะคะ เนี่ย หอยนางรม เขาจะเป็นเนื้อเดียวกันกับหิน หอยนางรมทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย หอยนางรมนะคะ เนี่ยในซอกเนี่ย หอยนางรมเกาะอยู่เนี่ย เนี่ยค่ะ เขารอน้ำขึ้น น้ำขึ้นเขาก็จะ อันนี้พอนั่นค่ะ คือเกณฑ์น้ำก็คือดำๆนั่นแหละค่ะ ถ้าน้ำมันขึ้น ปกติช่างซ่าจะยืนไม่ได้นะ ตรงนี้จะลึกมาก นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ